เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ 52 เนาะ ก็ยังอยู่ที่กราฟเดิมอยู่ เขาบอกว่า the number of tourists visiting China in 2017 was เท่าไหร่ million ก็คือจำนวนของนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมประเทศจีนเนี่ยในปี 2017 มีจำนวนกี่ล้านคน คราวนี้อย่างที่พี่อยากให้เราแบบดูละเอียดนิดนึงเนาะ ก็คือเราโฟกัสว่าโอเคมันจะต้องเป็นปี 2017 นะ แล้วก็หน่วยมันจะต้องเป็น million นะ กันว่าเผื่อเขาจะหลอกเรา อ่ะ แล้วก็กลับขึ้นไปดูที่กราฟ หน่วยเป็น million โอเค หน่วยตรงกัน ก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องหน่วยแล้วเนาะ คราวนี้ปี ก็เรามาดูตรงนี้ source ของเขาเนี่ย ก็มาจากปี 2017 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาไม่ได้หลอกอะไรโจทย์ข้อนี้ เขาถามถึงจำนวนคนที่มาเยี่ยมชมของประเทศจีนถูกไหม ก็คือ China อันแรกสุด ดังนั้นเราก็สามารถตอบตัวเลขนี้ได้เลยก็คือ 59.27 เพราะว่าอันนี้มันแสดงถึงจำนวนคนที่มาเยี่ยมชมอยู่แล้วเนาะ โอ้ ดังนั้นข้อนี้ เราก็สามารถตอบได้เลยว่ามันคือข้อที่ 3 59.27 เนาะ โดยไม่ต้องไปตัด choice ข้ออื่นใดๆ เรามาสรุปข้อนี้กัน อย่างแรกก็แปลโจทย์ให้ออกก่อนเนาะว่าโอเคเขาถามถึง number of tourists นะ ที่ไป visit China ในปี 2017 แล้วก็หน่วยเป็น million คราวนี้เราก็กลับขึ้นไปดูที่กราฟ เราต้องเช็คนะ คือพี่อยากให้เช็คทุกครั้งเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หลอกก็จริงอะแต่ว่าเผื่ออันไหนที่มันหลอกอะเราจะได้รู้ จะได้ไม่พลาดเนาะ อย่างอันนี้ก็เช็คว่าโอเคหน่วยเท่ากันเป็น million เหมือนกัน ปีก็เป็นปี 2017 เหมือนกัน แล้วคราวนี้เขาถามถึงประเทศจีนเนาะ China เราก็ค่อยมาดูว่าโอเค ตัวเลขก็คือ 59.27 เราสามารถตอบได้เลย เพราะว่ากราฟนี้มันก็ตัวเลขพวกเนี้ยมันแสดงถึงคนที่มาเยี่ยมชมอยู่แล้วเนาะ ก็ตอบได้เลย ข้อที่ 3 59.27 ล้านคน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ